เอาตรงๆนะคือครั้งแรกที่แบบคิดว่า จะทำช่อง YouTube เกี่ยวกับการเล่าเรื่องสยองเล่าเรื่องหลอนเนี่ยก็ มีการ list ในกระดาษว่า เราจะเล่าถึงตอนที่เท่าไหร่วะแล้วคนเราเนี่ยในชีวิตเนี่ยจะเจอผีหรือเจอเรื่องหลอนเรื่องสยองเนี่ย มาเยอะขนาดเอามาเล่าได้เป็นร้อยๆ EP เลยเหรอวะ พอได้ทำจริงๆแล้วอ่ะนี่พอเข้าคลิปที่ 17-18 เนี่ย เริ่มหมดละ เริ่มแบบนั่งคิดแล้วว่าเอ๊ะมีเรื่องอะไรที่จะเล่าให้ฟังได้อีกมันก็มีเรื่องนี้โผล่ขึ้นมาในหัวครับ มันเป็นเรื่องที่รุ่นพี่ผมเนี่ยที่สนิทมากเลยแต่ตอนนี้มันเสียไปแล้วมันเคยเล่าให้ผมฟังผมให้ชื่อมันว่าพี่ซีแล้วกันไอซีเนี่ยไอพี่ซีเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยพูด ถ้าไม่รู้จักนะ ไม่ค่อยพูดเงียบๆแต่ว่าเวลาเมาเนี่ยโอ้พูดเยอะเลยเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้คือในรุ่นเนี่ยมันมีเพื่อนมันเนี่ยไปบวชเป็นพระ แล้วไม่สึกแล้วเพื่อนมันคนนั้นน่ะผมก็รู้จักเพราะเรียนปวสที่เดียวกันแล้วก็มาต่อมหาลัยเหมือนกันที่เดียวกันแต่พระท่านไม่จบพระท่านออกไปก่อนคือแบบไปรีเกตลงรีเกตแล้วก็ไม่จบรู้ข่าวที่คือ ไปบวชแล้วก็ไม่สึก เวลาที่ผมกับไอพี่ซีนั่งกินเหล้าหรือดื่มเหล้าที่บ้านเนี่ยที่บ้านผมเนี่ยมันก็จะแบบ เฮ้ยว่างๆไปหาพระกันดีกว่าคิดถึงว่าไปนั่งเล่นไปอะไรอย่างงี้ ผมก็บอกว่า มึงนี่น่าจะไปวัด กูอยากไปกูคิดถึงมันอะไรเงี้ยเพราะสนิทกันเขาก็สนิทกับพระช่วงหนึ่งช่วงตอนเรียนปวสเขาสนิทกับพระเขารุ่นเดียวกัน แต่ผมเป็นรุ่นน้อง มันก็ชวนบ่อยหลายครั้ง ผมก็ติดนู่นติดนี่ก็เลยไม่ได้ไปสักที เพราะอีกอย่างหนึ่งเขาวัดที่เขาบวชเนี่ยไม่ได้อยู่ในกรุงเทพ เขาบวชวัดป่าที่แถวแถวนครนายกเขาก็ไปกันมาหลายรอบแบบไปพาเพื่อนในรุ่นเขาไปอะไรเงี้ยไปเยี่ยมพระ เราก็แบบก็ไม่มันไม่มีโอกาสได้ไปอะเนอะ ก็มีวันหนึ่ง ไอพีซีมันก็โทรมา ฮัลโหล อยู่บ้านปะวะผมก็ถามทำไม เดี๋ยวกูเข้าไป เฮ้ยมึงเข้ามาทำไมเมื่อวานก็เพิ่งเจอกัน ดื่มนิดหน่อยนิดหน่อยผมก็บอกผมติดงานกูติดงานต้องส่งงานลูกค้าเนี่ยแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวเข้าไปแล้วมันก็กดวางเลยนะยังไม่ทันได้ตอบได้อะไรเลยนะ ผ่านไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงไลน์เด้งมาแล้วดึงดึงเฮ้ยกูอยู่หน้าบ้านแล้วไอเราด้วยการที่เราต้องส่งงานนะ โอเค ลงไปเพื่อนมา แล้วเปิดประตู มันก็ก้องแก๊งก้องแก๊งนะครับหิ้วมา 3-4 ขวด จัดการจัดแจงเทกับกงกับแก้ม เฮ้ยพี่กินเลยนะผมไม่ดื่มมาวันนี้ไม่ค่อยอยากดื่ม เฮ้ยดื่มเป็นเพื่อนกูหน่อย ผมก็โอเคตื้ออะด้วยลูกตื้อดื่มหน่อยแป๊บเดียวนิดเดียวเนี่ยเดี๋ยวกูกลับแล้วเบาๆเบาๆตัดภาพมาคือจากแก้วแรกตอน 2 ทุ่ม ตี 2ผมยังนั่งอยู่ข้างๆมันอยู่เลยแล้วก็ซื้อเบียร์มาเพิ่มด้วย ผมก็เข้าเรื่องเลย มึงเป็นไรเนี่ยมึงมาหากูเป็นไรเนี่ยเครียดอะไรมาวะ เปล่า แล้วนี่มึงไปไหนมาเนี่ย กูเพิ่งกลับมาจากวัดเนี่ย เอ้า มึงเพิ่งไปทำบุญมา แล้วมึงก็มาชวนกูกินเบียร์เนี่ยนะ รู้สึกไม่ค่อยดีว่ะผมก็เริ่มแบบ ทำไมวะมีอะไรจะเล่าให้กูฟังปะ ไอพีซีมันก็เลยถามผมกลับมาว่า มึงอยากฟังแน่นะผมก็ถามทำไมวะ นี่มัน 2:00 แล้วนะเว้ย เฮ้ยเรื่องผีอะ ผมก็ถามย้ำไปอีกนะ มึงเจอผีมาเหรอวะ ไอพีซีตอบมาว่ามึงอยากรู้ใช่ไหมกูอยากเล่าเหมือนกันแหละแต่นี่มัน 2:00 แล้วผมก็ถามทำไมมึงง่วงนอนแล้วเหรอ เปล่าแต่ 2:00 แล้วเซเว่นเขาไม่ขายเบียร์แล้วนี่ก็เบียร์หมดแล้วด้วยถ้าอยากจะฟังอ่ะต้องมีเบียร์ว่ะไม่งั้นกูไม่กล้าเล่า ถุย เดี๋ยวกูออกไปซื้อให้ก็ได้ท้ายผมต้องขี่มอไซค์ไปซื้อเบียร์มาให้มัน อ่ะเข้าเรื่องสักที มึงเจออะไรมาไหนมึงพูดมาสิ มันก็เล่าให้ผมฟังว่า กูก็ไปหาพระปกติแหละกูไปบ่อยช่วงเนี้ยกูแบบ มีปัญหากับเมียไง กูก็เลยไปบ่อย ใช่มึงไปบ่อยแล้วไงคือปกติไปวันศุกร์เนี่ย พระก็จะชอบชวนให้ กูไปสวดมนต์ แล้วก็นั่งสมาธิก่อนกลับ ฟังดูแล้วก็ดีดีว่ะ สงบดีแล้วมันยังไงต่อมันก็ไม่มีอะไรนี่ มึงฟังกูนะถ้าไม่มีอะไรกูจะมานั่งเมาตรงนี้ทำไม คือเรื่องเป็นอย่างนี้เว้ย วัดที่พระบวชอะเป็นวัดป่าใช่ไหมมึง การที่จะไปสวดมนต์ หรือนั่งสมาธิอ่ะเขาไม่ได้ทำกันที่แบบลานวัดหรือวิหารหรือโบสถ์นะเว้ย เขาทำกันในถ้ำ คือวัดเนี้ยเป็นวัดป่าแล้วก็มีถ้ำถ้ำหนึ่งที่เอาไว้ลงไปทำวัดเช้าทำวัดเย็น แล้วปกติกูทำเนี่ย พระเขาจะมาเตือนกูเสมอเว้ย ว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นอย่าลืมตาห้ามลืมตา ระหว่างที่แบบนั่งสมาธิอยู่เนี่ยถ้าได้ยินเสียงอะไร หรือเกิดอะไรขึ้นอย่าลืมตา คือปกติอ่ะกูก็ไม่ลืมตาหรอก เพราะ กูก็กลัวเหมือนกันอ่ะบรรยากาศมันได้อ่ะมึง มึงคิดภาพตามนะวัดเป็นวัดเล็กๆก็คือมีแค่ศาลาอยู่ไม่ สองสามศาลา แล้วก็มีกุฏิพระอยู่นิดหน่อยแล้วจุดที่เขาไปสวดมนต์หรือนั่งสมาธิกันเนี่ย ต้องเดินขึ้นไป เดินตามป่าขึ้นไป แล้วขึ้นไปเสร็จก็เจอ ถ้ำเป็นปากทางเข้าถ้ำ ก็เข้าไปในถ้ำแล้วก็เดินลงไปก็จะเจอลานโล่งๆในถ้ำอ่ะนะเป็นลานโล่งๆแสงมันก็ไม่ค่อยมีอ่ะเพราะเขาต่อไฟจากแบตเตอรี่ก็มีประมาณ 3-4 ดวงมั้ง แล้วก็ จุดเทียนเอาแล้วตอนที่แบบไปสวดมนต์ทำวัดเย็นแล้วก็นั่งสมาธิเนี่ย ประมาณ 5:30 มั้ง มันก็เริ่มโพเพแล้วไง มันแสงมันก็มืดแล้ว มีอยู่ครั้งเนี่ย นั่งอยู่ ไฟแม่งระเบิดอะ แบบหลอดขาดอะไรเงี้ย กูก็ไม่ลืมตานะพระย้ำว่าอย่าลืมตากูก็แบบงงๆกูก็ถามมันด้วยความที่เป็นเพื่อนกันอะก็ถามมึงทำไมวะทำไมห้ามลืมตาวะ เออ โยมเชื่อ พระเพื่อนไม่หลอกหรอกอย่าลืมตา แต่วันนี้ ทำไมเล่าดิอาการเป็นไงก็คือกูก็เดินตามเขาไปอะจำได้มีประมาณ พระมีประมาณ 6-7 รูปแล้วก็มีคนประมาณ คนที่แบบญาติโยมอะมีประมาณ 3-4 คน รวมๆแล้วก็รวมกูด้วยก็ประมาณน่าจะว่า10 กว่าคนลงไปถึงก็ไปนั่ง นั่งเรียงกันปุ๊บก็มีพระ ผู้ใหญ่ก็นำสวดก็สวดตามเขาทำวัดเย็นก็ไม่มีอะไรนะก็คือปกติแหละ แต่จังหวะที่นั่งสมาธิเท่านั้นแหละ โอ้โหพูดแล้วขนลุก ทำไมวะ มึงเชื่อไหม กูนั่งอยู่เนี่ย หลับตาเนี่ยเขาบอกว่าอย่าลืมตาใช่ไหมกูก็หลับตากูนั่งสมาธิปกติ กูว่ากูนั่งได้เยอะนานแล้วนะ นั่งอยู่ได้เสียง คนมาเดินรอบๆเว้ยก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก กูก็แบบไม่สนใจอ่ะ แต่ว่าพอเริ่มไม่สนใจเขาเริ่มเดินมาใกล้ๆกู รู้สึกได้เลยมึง แล้วเหมือนว่า มันแบบแสงมันพอหลับตายังไงมันถ้าแบบมีคนมาปาดหน้าหรือเดินตัดหน้าอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีแสงวุบวุบวุบ ใช่ไหม มึงเป็นไหมกูก็เป็นนะ แล้วกูรู้สึกเหมือนเขา ก้มมามองหน้ากูกูก็กลัวกูเลยไม่ลืมตาแต่จังหวะนั่งไปนั่งมามีไฟดวงหนึ่งมันระเบิดดังปึ้ง กูอ่ะไม่ตั้งใจจะลืมตาหรอก แต่กูตกใจ ตาแม่งก็เปิดปึ้งเหมือนสมาธิกูหลุด กูลืมตาขึ้นมา ขนลุกทั้งตัวมึง มึงจำได้ไหมที่กูบอกว่า ตอนที่ลงมากูมองคร่าวๆแล้วเนี่ย มีประมาณ10 กว่าคนเองรวมพระแล้วเนี่ย แต่ตอนที่กูลืมตาสิ่งที่กูเห็นน่ะโอ้โห คนมาจากไหนไม่รู้อะชุดขาวนั่งกันเต็ม คือเต็มถ้ำเลยมึง กูก็แบบ เชียร์แล้วไงแล้วกูแบบเอ้าแล้วมาตอนไหนอะทำไมไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย กูมองพระแบบพระมองคนที่มานั่งตอนแรกที่กูแบบรู้ว่าเป็นคนเนี่ย เขาไม่มีใครลืมตาเลยมึงมีกูลืมตาคนเดียว แล้วกูเห็นแบบ คือแบบเต็มถ้ำจริงๆมึงคือเขามานั่งสมาธิด้วยอะ ถ้าคนมันมาเยอะขนาดเนี้ยมันต้อง ได้ยินเสียงด้วยวะทำไมกูไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยวะกู ก็กลัวแต่กูก็มองนะแต่กูก็กลัวเขานั่งสมาธิกัน เพราะมีอยู่คนนึงอ่ะเหมือนเขาจะเห็นว่ากูลืมตา เขาหันมากูรีบหลับตาเลยเว้ย พอกูหลับตาเสร็จ กูก็นั่งแบบกลัวตัวสั่นอะ เพราะสิ่งที่กูเห็นนั้นมันแบบ คนเยอะมากเลย กูก็เลย ค่อยๆลืมตาแบบ ยังอยู่ปะวะกูตาฝาดปะวะหรือแบบมันพร่าแสงปะวะอะไรเงี้ยเหมือนตามันพร่าปะวะ กูค่อยๆค่อยๆแบบลืมขึ้นมา พอกูลืมตา ยังอยู่แต่สิ่งที่กูเห็นคือ มีคนคนนึงหันมามองกูเว้ยว่ากูลืมตาเขามองแบบเหมือนโกรธอะที่กูไม่หลับตาทำสมาธิอะ โอ้ยกูแบบกูแทบจะวิ่งอะแต่แบบ มันเข้าใจใช่ไหมมันวิ่งไม่ได้ไงวิ่งไปแล้วไปไหนแหกปากก็ไม่ได้อะเขานั่งสมาธิกันอยู่อะ กูได้แบบนั่งหลับตาแล้วคราวนี้กูพุทโธพุทโธแบบสวด คิดอะไรได้กูสวด คือวัดเนี่ยเขานั่งกันนานมึงเขานั่งกัน1 ชั่วโมง ตลอดชั่วโมงนั้นนะไม่รู้หรอกว่ากูนั่งมากี่นาทีแล้วอีกเหลือกี่นาทีมึงกูไม่รู้เลยไม่รู้อะไรเลย เพราะไม่ได้ดูนาฬิกาไม่กล้าลืมตาดูนาฬิกา แต่กูตั้งเวลาไว้ในมือถือให้มันสั่น พอแบบ มือถือมันสั่นปื๊ดตืดตืดว่าแบบครบชั่วโมงเนี่ย ก็ได้ยินเสียงคนค่อยๆเก็บของแล้วกูก็ค่อยๆลืมตา แต่พอกูลืมตาขึ้นมา สิ่งที่กูเห็นคือจำนวนคนเท่าเดิมคือเท่ากับตอนแรกที่มา แล้วคนชุดขาวพวกนั้นไปไหนหมดวะ กูแม่งขนลุกไม่กล้าเล่าให้ใครฟังเลยแต่สงสัยอาการกูมันออกมั้งพระมันก็เลยถามกูว่าโยมเป็นไรเนี่ยโยมเห็นใช่ไหมบอกแล้วอย่าลืมตาเตือนไม่ฟัง กูก็เล่าให้ฟังเลยว่าเอ้ยมันเป็นงี้งี้งี้บอก เขามารับบุญด้วยเขาชอบมาทำบุญที่นี่เป็นงี้แหละ บอกแล้วอย่าลืมตา ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม คือทำทุกอย่างให้ช่องเรามันอยู่ได้เนี่ยช่วยกดหน่อยนะครับ หรือจะคอมเมนต์ติชมการเล่าเรื่องหรือมีเรื่องราวที่อยากให้เรามานำเสนอ ก็พิมพ์มาหรือส่งอีเมลมาที่อีเมลของเราได้นะฮะ